โลลี่ที่เป็นนางฟ้าตัวเล็กและน้าเอ็นดูโลลี่ที่น่ารักใครใครเขาก็รู้โลลี่เป็นสาวน้อยที่เดินมาอยู่หน้าประตูโลลี่พย้ยาำนักนะบอกว่าให้เลี้ยงไอติมหนูโลลี่มีกฎเหล็กต้องรูปร่างเหมือนเด็กปฐมขนาดพอดีม,มือม,มีรอยยิ้มเข้ามาผสมโลลี่บอกว่าร้อนน้องเลยขอไอติมอบโลลี่กูดีโลลี่กูดี โลลี่หลากหลายสายแล้วแต่จะชอบแบบไหนโลลี่ที่คลาสสิกว่าจะเป็นเด็กใสๆโลลี่ที่อซูซึนจะปากแข็งไม่ตกกับใจโลลี่ที่ร้อนแรงเธอว่าจะรุกเข้าสา่โลลี่ไปฟอร์สีเธอควรจะมีพี่ชายโลลี่แนวน้องสาวก็มีดามีดมากมายถ้าน้องเรียกพี่โอนโอนี่จากหัวใจที่คงวายตายโลลี่กูดีโลลี่กูดี โลลี oli, ส่สชุดอะไรพวกเธอนั้นก็ดูดีโลลี oli, ่ชุดเม่ชุด่ว้น้าก็ล้นถูกใจพี่มีโลลี่คุณหมอโลลี่พยาบาลหรือว่าโลลี่แม่ชีค่ะต้องการค่าเทืองสชุดตัวเครียนมหาพี่โลลี่กูไม่รู้แต่ที่รู้กู f b i ชิบายวอนนอนคุกกันมะไอพวกมีจังไรอยู่ละไอ้มี